ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบ้านสวนมีตังของเรานะครับ จะพาเพื่อนๆมา มาพบกับมารู้จักกับควายกระจ้อนนะครับ ไม่ใช่ควายแคระนะครับ คนละอย่างกัน ควายกระจ้อน ควายไม่โต จะไม่สูงครับ ควายกระจ้อนจะลักษณะไม่เหมือนกับควายแคระ จะแตกต่างกันมากครับ ควายตัวนี้นะครับ เกิดเมื่อเดือนสิงหาปี หกสี่นะครับ สิงหาหกสี่ นับจนถึงวันนี้เนี่ย เดือนกันยาหก หกหก ควายตัวนี้จะมีอายุทั้งหมด สอง ปีกับอีก สอง เดือนนะครับ โดยประมาณ สอง ปี สอง เดือนนะครับ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับ ตัวนี้ เลี้ยงไม่โตครับ เขาก็อยู่ของเขาแค่นี้นะครับ กินอ้วนตัน อาจจะมีความยาวออกมาหน่อยนึงครับ แต่ไม่สูงนะครับ ก็เลยเรียกกันว่าควายกระจ้อนนะครับ คือควายไม่โตไม่สูงนี่แหละครับ แต่หนาตันครับ อ้วน ตอนเย็นนี่กินกินเสร็จนี่อ้วนตึ๊บนะครับ อ้วนมากๆ แต่เขาก็อยู่สภาพนี้นะครับ สูง หนึ่งร้อยสิบ บวกลบโดยประมาณนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า ไม่โตไปไหนมาไหนครับ ตอนนี้ก็สองปี สองปีสองเดือนแล้วนะครับ เรียกเขาว่าควายกระจ้อนนะครับ เขาชื่อว่าเจ้าเหยิน ก็คือเลี้ยงคู่กับควายตัวเมียอีกตัวนึงนะครับ ที่เกิดพร้อมกันเดือนสิงหา ตอนนี้ตัวเมียสูงไปร้อยสามสิบบวกละนะครับ สูงกว่าเขาละ แต่เขาไม่สูงไม่โตอยู่ประมาณนี้ ไม่ไปไหนมาไหน อ้วนอย่างเดียว กินเก่งครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ แต่หางดอกตัวนี้หางดอกนะครับ หางดอกแซมขาวนิดหน่อยนะครับ คือเหมาะสำหรับ เออเป็นควายที่เชื่องนะครับ เป็นควายเชื่องนะครับ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเลี้ยงไว้ในที่ที่พอจะให้คนได้ดูได้ชมได้นะครับ ไม่ดุครับตัวนี้ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ เจ้าเหยินนะครับ เปิดราคาเบาๆครับ เป็นควายถือว่าเป็นควายแปลกนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทาง YouTube ของเราได้นะครับ เม้นไว้ครับ เราคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ควายกระจ้อน เจ้าเหยิน ควายน้อยของเรานะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ